บ้านเนาะ RL นะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนเราทำสองบ้านนะครับ เผื่อบ้านแรกมันหมิ่นเหม่นะครับ มันหมิ่นเหม่มันจะโดนนะครับ ถ้าเรานอกกรอบมันจะโดน ถ้าเราไม่อันนะก็ไม่เป็นไรเราก็ทำขึ้นมานะครับเนาะ ทั้งสองบ้านทำขึ้นมาเลยนะครับ เราก็ อะไรล่ะ คนละเครื่องเนาะมันก็ในการสมัคร ในการมันครบ ชั่วโมงนะครับ มันก็จะมีรายได้ช่วยกันเนาะ นะครับ อันนี้เราต้องคิดบวกไว้ก่อนเนาะ คิดบวกไว้ก่อนนะครับ อยากให้ทำทุกคนนะครับสองบ้านนะครับ น้องปอนก็มีแล้วสองบ้าน น้องหนูก็มีสองบ้านพี่นาฏก็มีสองบ้านนะครับ เนาะอยากให้ ป้าเดือนก็มีสองบ้านนะครับ เราไปให้กำลังใจกันนะครับ ไปเถอะครับ ไปบ้านมาป้าดวงเดือนพี่ดวงเดือนนะโอ้ใจดีมากนะครับ เก่งภาษาด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ บัวเงินบัวทองนะครับ บัวเงินบัวทอง อันนี้เป็นอะไรของใครเนาะผมก็ไม่รู้เนาะไม่มีบ้านนะครับ แต่สงสัยจะเป็นถังเงินถังทองหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าหรือว่าเป็นน้องกาเนาะ คุณจันชาแนลนะครับเขาอาจจะมาจอดให้เราเนาะ อันนี้ผมก็จำไม่ได้แต่เคยเห็นนะ หรือว่าเป็นพี่บัวเงินบัวทองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ พี่สมายโมเดลครับ ยินดีต้อนรับนะครับสมายโมเดล สมายโมเดลนะครับ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปสำรวจไปส่องก่อนไปส่องบ้านก่อน โอเคนะครับ 5,000 แล้วนะครับ ยอด sub ฝากด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพี่สมายโมเดล นะครับเดี๋ยวผม กดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลงเดี๋ยวจะไปดูวิดีโอให้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ประแจให้พี่สมายนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ในการใส่ประแจ เพราะว่าเราไม่ได้วางลิงก์นะ เรา ไม่ได้วางลิงก์นะครับ ตอนนี้เพื่อนเรารู้กันแล้วเนาะ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มันไม่ผิดกฎนะครับ ในการว่าจะมีผ่านการสร้างรายได้มาหรือเปล่า มันไม่ผิดนะครับ มันไม่ผิด เนาะเราให้ประแจไป ก็เพื่อว่าคนอื่นจะ ไปตามเขาได้นะครับ พี่มหายศสวัสดีครับ ฝากพี่มหายศด้วยนะครับ เนาะฝากพี่มหายศด้วยนะครับ ก็ คน อุบลเหมือนกันนะครับ คนบ้านเดียวกันนะครับเนาะก็รู้จักกันมานานนะครับ มหายศพาเที่ยวนะครับ แล้วก็ พี่แกเนาะก็ไปทำเรียวนะครับสงสัยจะผ่านแล้วล่ะผมไปดูอยู่นะเห็นโฆษณาขึ้นอยู่นะ ครับถ้ามีประสบการณ์อะไรเราก็มาแชร์ประสบการณ์ได้นะพี่มหาเนาะ ตอนนี้พี่ยังไลฟ์สดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนาะพี่มหายศพาเที่ยวนะครับ ช่วงนั้นโอ้ยมวนอีหลีนะครับกับพี่มหายศแลนไปเจอกันบ้านนั่นบ้านนี่เนาะ พี่มหายศผมก็เลยมาถิ่มไปปีหนึ่งนะครับน้ำท่วมเนาะผมก็เลยบ่ได้จับ YouTube เลยนะครับบ่ได้จับเลยนะครับบ่ได้ฮู้ว่าไปเป็นจังไดมาจังใดเลยนะครับบ่ฮู้ที่ไปที่มาเลย แม้แต่กฎกติกาในการขึ้นไลฟ์สดแนวตั้งแนวนอนเนาะ แต่ก่อนเนี่ยคือเข้าไปปั๊บเราเห็นเลยนะครับเลือกหมุนเอานะครับแนวตั้งแนวนอนได้เลยนะครับ คนละคนเดียวกัน คนละคนเดียวกัน นะครับขอบคุณพี่สมายโบเรลด้วยนะครับที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณ ป้าดวงเดือนสาวดวงเดือนนะไม่รู้จะเอื้อนป้าหรือเรียกพี่ดีเนาะเอาพี่ดีกว่าเนาะพี่ดีกว่านะครับ แล้วก็พี่สาด้วยนะครับฝากพี่สาด้วยนะครับ พี่สาก็อะไรล่ะเนาะ ก็เพิ่งจะผ่านมาได้600นะครับไปช่วยกันนะครับ พี่สาวบางนาก็ทำ มาก่อนก็ยังไม่ถึง 2,000 นะครับไปให้กำลังใจกันได้นะครับเนาะเรา เหมือนผมก็พูดไว้แล้วไงว่าเราเอาใจใส่กันนะครับเอาใจใส่กัน เนาะเอาใจให้กันใจต่อใจมันจะดีนะครับมันจะดีมากนะครับ สมมติพี่สาวบางนาขึ้นไลฟ์เนาะผมก็ไปเจอพี่มานาอย่างนี้เนาะเห็นไหมพี่มานาก็มาเลยนะครับเห็นไหม มาบ้านผมเลยมาเราจะได้เพื่อนอย่างนี้นะครับอันนี้คือเพื่อนที่เรามาเขาก็อยากจะได้ love จากเราเราก็ love ให้เขากลับนะครับเนาะ love love ไป love มานะครับ